ลาบฝีมือผู้ช่วยเตนะครับผมนี่สุดยอด สวัสดีครับสวัสดี FC ทุกท่านครับผม นี่วันนี้ วันเสาร์ที่28นะวันนี้เนาะ
ครับผมใช่แล้ว
นี่วันนี้ เมนูลาบแต่เช้าเลยนะครับ นี่ผู้ช่วยเตครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับนี่มือลาบมือลาบ เมื่อกี้เราไปซื้อเนื้อมาจากเขียงสดๆเลยนะครับนี่
เดี๋ยว นี่เป็นไร
โอ้เดี๋ยวเราจะ ลาบครับผม ลาบแล้วก็เดี๋ยวเราจะมีผ้าด้วยนะครับผ้าเนื้อ นี่เป็น
ต่อไปว่าอย่างต่อไปว่ามันต้องตี
มาจาก
หนาวนี้ที่เวียงแหงครับ
เวียงแหงครับผมวันนี้หนาวแล้วนะครับนี่นะบรรยากาศ หมอกเริ่ม มาแล้วนะครับ นี่ เมื่อกี้เราไปจัดมาทั้งชุดลาบแล้วก็นี่ครับ มีชุดหางวัวด้วยแล้วก็ มี โชว์หน่อยโชว์หน่อยโชว์หน่อย นี่เดี๋ยวเมนูอะไรเดี๋ยวเราจะ รังสรรค์เมนูอีกทีหนึ่งนะครับ โอ้โห จวดๆกันแต่เช้าเลยนะครับ ครับผมติดตามครับ
ไปในบ้าน
นี่ ขอสักทีนะขอสักทีนะ เหมาะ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 
ไปกินข้าวกินก่อน ไปเลย
วันนี้ปลูกกระถอนหูเนอะ
ปลูกแล้วเราก็ถอนเขาแล้วก็ปลูกอะไรมาเจ๊เขา เราก็ปลูกมันได้ออกหลางยิ่งกับปลูกจัดไว้ออกจัดไว้
อันนี้ยี่ห้อวิสกี้บุมโคครับ สุดยอด
ยี่ห้อวิสกี้ที่ไหนยี่ห้อเป๊ปซี่
ก็ว่า
ลิ้นแม่นวลลิ้นแม่นวล
อ๋อหมอตายแต่ตัวนี้เขาเข้าคนไม่กิน อาจารย์ครับอาจารย์ครับเอาน้องนั่งนี่กำเดียวได้ไหมครับ
ลาบฝีมือผู้ช่วยเตนะครับผมนี่สุดยอด
ระวังวิ่งนะแตงแตงเอาเดินไป
ย่างเขาก็มีนะครับ
เอาเค็มเนาะ
นี่
ดีเมีย
ฮะ
ดีมีเหรอ
นี่นี่นี่
ว่าแต่ว่าวันนี้จะไปแอวตัวอีหรอก จองเจ้ามาเป็นยังไง
อีป้อก็รู้จะไปเยี่ยม
ชูรสไอ้ที่ไหนอ่ะ
ฮะ
ชูรสใส่เนาะ
ครับใช่ละ
มาละ ไอ้บอมไม่
เออ เคย
เพชรรู้ได้ละ
เพชรนี่ใช่ไม่ได้เตอ
เมียก็ไม่เฮียใหญ่
ใส่พริกหน่อย
เนี่ยเคยมาว่ะ
นี่พริกลาบเมืองคองครับผม โปรโมทโปรโมท
จำได้เพื่อน
พริกลาบต้องพริกลาบเมืองคองครับผม
ไม่หัวเข้มมา
โอ้สุดยอด
อย่างเงี้ยมาตัวหามกำเนาะ ฟอร์มสวะถ้วยหรอ กว่าเดี๋ยวเขาหลุมล้างต่อฮะ
อันนี้ไม่ได้ใส่อย่างสักอย่างได้ไอ้จิต
ยัง
ชูรสเกลือไม่ใส่เนาะ
กลับมาเมียจดเล่าอ่ะมาเจ้ามาผัวเข้าก็กิน
มีรอบปีสี่เกิ้ง
นี่ เด็ดเด็ดสุดๆครับผม โอ้โห
นี่เสียงล้างถ้วยไง
ป่อนะกาลูกอ่ะ
น้ำส้มนี่เขาเหมาเค็มเนาะ
ครับ โอ้
ตัวลูกหลังเจ็บแหมเต้
ลาบ
เจ็บลูกอาบน้ำหมดแล้วตัวลูกมาเข้าน้ำอ่ะไม่หรอ
เออแต่งลูกก่อนแกลูกก่อน
นี่ฝีมือผู้ช่วยเตนะครับผม โอ้ยสุดยอดที่สุด
นอนแล้วตัวก็ลูกไปอาบน้
เออเนี่ย
โอ้โห ลาบลาบ
เอา
เพียละเพีย
จิ้ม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 
ช่วยพูดได้
โอ้โหเด็ด
น้ำส้มมันเอาเขาเหมาเค็มเนาะ
ครับ
ไม่เค็มอีก
โอ้โห นี่ครับ
พูดอ่ะพูดอ่ะ
ครับ เด็ดเลยเด็ดเลย เมนูเช้านี้
เออเออพี่เนาะได้รับตีเคลียร์มาหลายรอบ
เอาเลยเจ็บตังเลย
ตีเคลียร์มาหลายรอบขนาดนั้น
อ๋อมีกัน
ในชิ้นแล้ว
ขอไปเปียน้ำเด้อ
นี่
ถ้าเปีย
ไอ้น้องนี่มีหน่อย
อื้อหือลาบ
น้ำก็หมอใส่ตู้อ่ะ
เด็ดสุดๆครับผม
เอาน้ำใส่
นี่
นี่ไอ้ได้ปลาดุกแล้ว
ร้อนมีไหน
ไอ้ได้ปลาดุกแล้ว
เนี่ย หมดอีกันเนาะ ให้เถอะ หนีมอยู่
อื้อหือบรรยากาศสุดๆครับผม ลาบสดๆตะกี้นะครับ กับข้าวอุ่นๆว้าวไม่ต้องบอกนะครับ ว่ามันสุดยอดขนาดไหน นี่ครับผมพี่น้องเมืองเป้า โอ้โห สุดยอดครับสุดยอด
ในตู้เย็นอ่ะ
ครับผมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ ครับผม ในช่องนักล่าต่อหลุมด้วยนะครับ ครับผมขอบคุณครับ สวัสดีครับ
บ้านก็เลย ได้ลาแล้วก็ลวดเนี่ย
จะทำบุญบ้านกับวานะคะ